4 ท่าง่ายๆวัย50บวกทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะจ๊ะ เริ่มกันด้วยท่าแรกเลย นี่ นะ โอเค อ่ะ ตั้งเข่าขึ้นมานะคะแล้วก็นอนลงไปแบบนี้ เห็นนะคะ โอเค มือวางตรงที่เข่านะคะแล้วก็ยกลำตัวขึ้นเกร็งหน้าท้อง 1 2 3เกร็งหน้าท้อง4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ท่าที่2นอนแล้วก็ยกขาขึ้นนะคะให้เอามือไปแตะที่ตรงตาตุ่มทำ15 ครั้งต่อ1เซตนะคะ ยกศีรษะขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เก่งหน้าท้อง3 14 10เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มือแตะท้ายทอยยกศีรษะขึ้น ยกเข่ามานะคะ และอีกข้างหนึ่งแตะเข่าอันนี้เหยียดไปแบบนี้1 2 3เหมือนเราถีบจักรยานนะคะทุกคนแล้วก็แตะไปแบบนี้ ทำ15 ครั้งเช่นเดียวกัน นะคะ เก่งหน้าท้องเยอะๆเหยียดไปสุดๆโอเคนะคะถ้าเราสามารถทำ4ท่านี้ได้ในทุกๆวันนะคะ หน้าท้องของเราก็จะกระชับขึ้นนะจ๊ะทุกคนลองกลับไปทำดูอย่าลืมว่าต้องทำท่าละ15 ครั้งต่อ1เซตทำได้4เซตในทุกๆวันรับรองว่า จะดีขึ้นมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเคาะจงเข้าใจเป็นกำลังใจให้พี่ซิมด้วยนะคะ